วันนี้ใครอยากได้รถเก๋งที่ผ่อน หกพัน ตลอดสัญญา วันนี้แนะนำคันนี้เลยค่ะ ตัวนี้เป็น MAZDA สอง นะคะ SKYACTIV หนึ่งจุดสาม ตัว G ปี สองพันยี่สิบ พร้อมกับชุดแต่งรอบคันมาให้แบบนี้แล้วนะคะ คันนี้ฟังก์ชันด้านในค่ะ ก็หรูหราตามสไตล์ Mazda Mazda เนี่ยเขาเด่นเรื่องของช่วงล่างนะคะ เด่นในเรื่องของระบบสมรรถนะที่เขามีให้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Command Center ที่ช่วยในการควบคุมเครื่องเสียงโดยที่เราไม่ต้องเอานั่งมือยื่นไปยื่นมานะคะ ระบบ iStop ระบบการลื่นไถล Cruise Control มีให้แล้ว ทุกคนรู้ไหมว่าถ้าซื้อคันนี้ตอนไปออกป้ายแดงได้ซื้อในราคา หกแสน กว่า วันนี้ใครมาจากคลิปนี้เท่านั้นนะคะ จากคลิปนี้เท่านั้นนะ เอาไปเลย สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ แล้วก็ข้างหลังเดี๋ยวให้ดูสภาพภายในค่ะ ทุกคน อันนี้เป็นรถที่ล้างแค่ภายนอกข้างในยังไม่ได้ทำความสะอาดนะ ตัวให้นะคะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย หรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอล้างเสร็จคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยได้สำหรับใครที่สนใจคันนี้ค่ะ และยิ่งไปกว่านั้นคันนี้นะ พนักงานบริษัทค่ะ เงินเดือน หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปออกได้คนเดียวจบไม่ต้องค้ำไม่ต้องร่วมเลยนะ ขอเงินเดือน หมื่นสามพัน นะคะทุกคนก็อันนี้ได้เป็นแบบซีดานนะคะ เป็นตัว SKYACTIV ตัว G สีดำแบบนี้นะ เผื่อว่าแบบใครชอบนะคะทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตเปิดนี้ให้ก่อน มีการเลื่อนถลายให้แล้ว มีอะไรให้แล้วด้วยนะคะ อันนี้ก็คือให้ดูเลยนะคะทุกคน เห็นปะอ่าซึ่งมันสามารถที่จะดึงแล้วก็พับลงไปได้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากได้ความอเนกประสงค์นะคันนี้ทำได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคันนี้พนักงานบริษัทเงินเดือนหมื่นสาม งบผ่อนหกถึงเจ็ดพันเอาคันนี้ไปเลยนะคะ สวยมากทุกคนดูดินะคือซื้อไปพร้อมใช้ได้เลยนะคะ เลขไมล์ห้าหมื่นกิโลเท่านั้น ใครสนใจคันนี้วันนี้พามาแบบอยู่ข้างหลังเลย มาดูบรรยากาศการเตรียมรถก่อนขายกันเลยนะ ว่ารถของเราเนี่ยเป็นรถที่ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมแล้วก็เป็นรถไมล์แท้แน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นใครสนใจคันไหนคันนี้นะทุกคนสามารถทักมาตาม contact ด้านล่างนี้ได้นะ พนักงานบริษัทเงินเดือนหมื่นสามพันนะคะ ตัว G ราคา สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ผ่อนหกพันตลอดสัญญาได้ปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครสนใจคันนี้ทักมาตาม contact ด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ